หนึ่งคำหนึ่ง
<laughs>
เอาอีกแล้ว วานนี่ก็นิ้วหนึ่งมื้อนี้นิ้วหนึ่งอีก
เอา เอาเลย มีดบ่ เอาเลย
โอ้ย ด่าอะไรกันยังไง
เดี๋ยวนะ นี่มันจะบ่ชาวานนี่นะ
นิ้วเฮาเลยแล้วน่ะ
เอ อ ควรนึกว่านี่อยู่ใส่ผ้าเดี๋ยวเราตัวละทาง
ขึ้นเพราะว่าสิได้มงเนาะ
แม่นมื้ออื่นพุ่นแหล้ว
อืม
มื้อนี้มันค่ำแดดก็พอดี
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ปั้นพี่น้องเลยก็
เออยังยัง
ถือว่า
บ่ทันได้แห้ง
แล้วอยู่ดอกภายในมือนี่เนาะ
แม่น
เพื่อจนค่ำจนมืดพู้นแหละ อืม เป่าให้นี่ ช่องมือเรียนเลยจะเห็นเนาะ
จะมีแต่ปูน้ำใส่
สาม
ส่วนแต่คอยเจ็บแต่นี่แผลเก่ายังไม่หาย <laughs> แผลใหม่มาอีกแล้ว
เริ่มเลยทีแกเก่าบ่ทันหายเริ่ม
เออ แผลเก่ายังบ่หายแผลใหม่มาอีกแล้วมือนี่
เอา
บัดนี้ เป็นหูปเป็นหางขึ้นมา คือว่าแปดสิบแล้วไปจักนี่เนาะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
มันเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ทาสีนะบ่เนี่ย
บ่แล้วพอแล้ว
โอ้มีแต่
โอ้นี่ก็พอแห้งแล้ว
<laughs>
เอามาข้ามนะ
ฮะ
เออ
มันยังเนี่ยนี่
เอาไปมาข้ามนะ
ไปหาไปเอามาคาม
เลย
โอ้ยเนาะ
ข้ามไป
นี่นี่เพิ่นล่างถั่วอยู่นี่จักคือว่าล่างใส่เพิ่น ฮะ เออเรามามือเดียวหนึ่งก็ใส่แล้วเนาะ <laughs> เออ
เอาอย่าง
โตกินเพิ่นให้เราล่างอืม โตกินเพิ่นให้เราล่างสายฟ้าเอ้ย
เอามาข้ามสตรอเบอรี่
อยากไปเอามาคามโอ้ยแอวแอวปั้นลูกชายนี่เนาะ ข่อยยังบ่มีลูกนะ ลูกข่อยก็สิแอวแบบนี้บ่เนาะ
พาไปเร็ว
ใครมีลูก ฮะ
พาไปเร็ว
ไปใช้
เดี๋ยวมาค้าม
ไปเอามาคามไผบอกให้ไปเอามาคาม
เฮานี่
เจ้าบอก เอาใช้กินนี่บ่ไอ้ดีบอกว่า
เฮาอยากอยากไป
เออตัวบอกจะตัว ยังขี้ตัวอะไรเพิ่น
เอาไป เอาไปไหน
ใหญ่เลยเพิ่นแอวช่างอ่ะนะเอ
อ้ยากไปทาง
ย เอามาคาม
เลย
ไปไปเถอะไป
มา
โอ้ยแอวปันลูก เจ้าคือตัวข่อยว่าไอ้นี่อยากจะกินนี่ เฮียนขี้ตัวเด้อบาปเด้อ
เดี๋ยวไปเอามาค้าม
ไปไปพี่น้องเดี๋ยวพาเพิ่นไปเอามะขามบนแอวอยู่โอ้ยคันว่าเพิ่นอยากได้ยังแอวจนได้ และเดี๋ยวไปเจอกันต้นมะขามเนาะพี่น้องเนาะ
งัวกินผักป้องบ่นิ้ว
ฮะ
งัวกินผักป้องบ่นิ้ว
งัวบ่กินคือหยัง
อือ
เอ้าเบิดเลยบ่น่ะ
ย้อนมันเบิดยังเหลือแต่
อ
พอื
ม งัวบ่กินน่ะนี่
เลย
บ่แม่นเจ้าบ่กิน
ไก่ บ่ เฮาสิกินพี่ช้าง
อ่ะพี่น้องเนาะ ตัดภาพมาก็ฮอดต้นมะขามเลย ใส่นี่พาข่อยมาเอาอยู่ใส่นี่ฮะ ฮะ โอ้ยโอ้ยตกใจเด้ งู ปลางูยังอันนี้ งู เด้นี่ ปลาเถอะ ตกใจเบิดเลยอันนี้น่ะ มันตายเลยบ่คือหยัง
เออมันตายแล้ว
งูยังอันนี้ ตายอยู่ถ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตกใจเบิดพี่น้องบ่ใส่ขามเลย อ่ะอ่ะ ยังจะสิขึ้นนะบ่นะฮาม อ่า มา พอแล้วนี่กินบ่เบิดดอกนี่ก็ได้ อืม
เด้
อืมไป อ่ะถืออาเจ้าบัดนี้ กินบ่เบิดดอก ถ้าเมื่อหลายก็เสียดาย
มาใส่กระตารถเนาะ
อืมอ่ะออกมา ขออนุญาตได้งูแงวนี่ ปึ๊บ ไปพี่น้องเลยเนาะพูดแล้วเจอกันอยู่เพื่อนบาทนี่ เอาเอาพี่น้องเนาะตัดภาพมา อ่าฮอดเพื่อนสายฟ้าไปแล้วบาทนี้เนาะ โอ้ทางพอสร้างก็ อ่าขึ้นโค้งอยู่พี่น้องเลยเนาะต้องใช้พื้นสาบพื้นโบกแล้วแล้วภายนอกเนาะ อ่า ใช้ทางนี่สองไอ้น้องเห็ดยังเด้บัดนี้เนาะ อ่าโธ
มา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 
่ ยังใช้ผ้า
รถ
กินส้ม อืม เบิ่งแจว
เพชรเพชรเพชร
เผ็ดบ่ อ่า อ่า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 พี่น้องเนาะ
มามาสบายดีเด้อ
โดยโดย
มามากินส้มกันมา
อืม
อืม
ใส่ดีเลย
ไปไหน เอ้า
พี่
เออ
<laughs>
โอ้ยคักได้
ก็ค่ะพี่ มามาเงียบเงาพี่น้องมื้อนี้เนาะเออ
เงามุ้ยไฟมามานี่
<laughs>
เอาบริมี
บ่แล้ว
บ่มีเขาเขานอนนะครับ
เอาอย่าเลย เฮ้ยว่าห่าวว่าอยากชมอยากชมกินนี่
ช่วยแล้ว
โอ
เจ้าเห็นเฮา
้ ฮะ
เจ้าเห็นเฮาโพด
เห็ดเห็ดฮะโพด
เฮ็ดหยังน่ะ
คือยังบ่ได้เห็ดยังอย่างมาเอาเจ้าเห็ดโพด
เจ้าใส่มาพริกหลาย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
แหมไอ้ดื่มให้
ใส่เต็มบ่วงแป๊บ
เผ็ดบ่
บ่ได้เพชรบ่ได้เพชรบ่ได้บัดนี้
อืม แล้วเห็นเนาะ
กินหอด กินหอดก็กู
มันบ่ฮู้ว่ามักเผ็ดอันนี้เผ็ด
พริกบ้านเจ้ากับเพชรกันกับบ้านอ้ายเนาะ แม่นแล้ววะ
แค่นี้
ฮะ
กูเพชรอะไร
อืม
เดี๋ยวนี้
อืมแถวนี้
แล้วนี่บ่เผ็ดปานใด
กูเพชรอะไรห่างห่างกัน
อืม
เออ ได้
อ่าเพชรอยู่
เอามีดนะได้ปอก
ผมน้องกันอยู่
ให้ก่อนจ้ะนี่
เจ้า
เนาะ
เอาไปแหละเพชรเจ้า
ไอ้ไผนี่น่ะ
กินบ่ได้
กินบ่ได้เลย
ไปจ้ะ
อืม
เอ๊ะ
มามาเดี๋ยวเนาะ คลิปนี้มึงจะเห็นดึกๆกูครับขอโทษขออภัยนำอยู่ทางเลย อืม
ทำรี
กินศพแรงศพแรง
เขาบอกรีบอ่านคำบอกค่ะวอลี่บอกปีไหมวอลี่บอกเขาก็เลยเจ้าบอกจะกินบ่ม
ฮะ
นะครับ
เออก็ให้นี่ได้อยาก
อืม
ให้เจ้าไปเอา กินศพ
อืม
วันนี้กินสองข้อ
เอาสุ
พอพอดิ
อืม
ให้น้องไฟต้มมีทานดีกว่า
ต้มมีอีกเลย
กินอีกเลยให้ก็กินข้าว
อ๋อต้องไฟไว้
อืมแดงหมดทั้งเด็กคนคืน
ยอมเจ้าเลยนะ
อืม พอ
ลูกแบทเนาะรอดจ้า
เบิ่งดูพอเราเห็นใจครบอยู่
รอดวัดเทียบเลย
อืม
คำหนึ่งคำหนึ่ง
กล่องเส้น เดียว นี่นี่นี่ไว้เถอะ หาที่
เอาอีกแล้ว วานนี่ก็นิ้วหนึ่งมื้อนี้นิ้วหนึ่งอีก
เอา เอาเลย มีดบ่ เอาเลย
โอ้ย ด่าอะไรกันยังไง
เดี๋ยวนะ นี่มันจะบ่ชาวานนี่นะ
นิ้วเฮาเลยแล้วน่ะ
เอ อ อ้วน
ย้อน
นวลนี่อยู่ใส่ผ้าเดี๋ยวเราตัวเราทำใส่ผ้า
ย้อน
อ่า
โอ้ยเจ็บอีกแล้วมื้อนี้
ย้อนมาข้ามลงมาพัดเรากำลังเทียบเอามาข้ามมันแหย่กับมือ
บ่
เต็มเต็มมือบาด
ไปสิไปข่าวมาดูสุ ยก นี่นี่เส้นนี่
ยืนให้เพิ่นนะครับเตาเอื้อเพิ่นไป ไอ้
และว่ามัน แล้วแล้วนะ
อืม
น้อยเดียวเนาะ
เอา พอซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
<laughs> พอสิอิ่มแล้วกินนี่ยัง ย่องอีกคำหนึ่งว่ะน่ะ
ยอง
ได้ได้กินเลือดดิแทน
อืมออกอีกแล้ว
<laughs> เออเอา มามาบัดนี้พามาเบิ่งทาง
เออ
ก่อสร้างก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ยสกอตเทปกับบ่มี เอานี่ห้ามไว้
เอ้ยเอ้ยซุกบ่ชื่อแล้วนะ
แม่น
อืม
ทุก
เออประจักชื่อแล้ว
เพชรสมร
อายุเพิ่นก็
กันบ้านบ้านถึงห้องว่าห้องกึกกึก
เอ้า
หลายชื่อได้
อืม
แล้วหัวถึงใจแล้ว
<laughs>
คือแม่เขาเพิ่นคือเด้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ว่าสิเจ้า
อ่ะพี่น้องโอ้ย เจ็บอีกแล้วมื้อนี้เนาะ มามาเอา มีแต่เจ็บเจ้านะแท้ สองสามมื้อเรียนพี่น้องเอ้ย อืม
ชื่อกึกบ่
นะมื้ออื่นเช้าอะไรก็โย่ได้มุ่งแต่เช้าบ่ฮ้อนแดด
เออ ตีโค้งไว้ติ
แม่น
อืม
ส่งไว้
แต่ว่าสาบนี่แล้วเรียบร้อยบ่
นะ เออทราบนี่ทำจบแล้วมันแห้งเบิดละยังแต่ทางใน
ภาย ภายนอกนี่แล้วเรียบร้อยเนาะ
อืมทางนอกเบิดแล้ว
อืม อ่ะอ่ะพี่น้อง
ทางนอกก็ปั้นแล้วก็จบแล้วแห้ง
โอ้ย เจ็ดหลดเข้ามือทีนี้ เมื่อยเด้ <laughs>
ผม
พอสิอิ่มเลยนะพี่น้องอีกทีพดเอาอีกคำหนึ่งวะมันยังคาในมืออยู่ ไปบดบ่เสียวในออกกี่นี่ เจ็ดเข้ามือซะ เรียบร้อย
สายไฟเฮาตัดมาพี่
อืม อ่ะคือว่าห้องน้ำเริ่มขึ้นโค้งพี่น้องเนาะ มื้อมื้ออื่นผมว่าสิได้มุงเนาะ
แน่นมื่นพอแล้ว
อืม
มื้อนี้มันค่ำแดดก็พอดี
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ปั้นพี่น้องเลยก็
เออยังยัง
ถือว่า
มันแห้ง
แล้วอยู่ดอกภายในมือนี่เนาะ
แน่น
เพื่อจนค่ำจนมืดพู้นแหละ อืม
แดด เออเออเอาเอาเรื่อง
เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ จังได๋ นี่ สรุปบ่ได้เมื่อบ่มื้อนี้ ฮะ
เมื่อแรก
เออ ดีละนอนนำพอสร้างเพิ่นจักมื้อหนึง นอนกับสายผ้า ให้มันแล้วซะมื้อนี้เนาะห้องน้ำนี่ <laughs> เออมื้ออื่นนี่อยู่ซอยพอสร้างเพิ่นก่อน
เงินบิดบ่ไม่เช่นนะ
ฮะ
งามอยู่บ่
งามอยู่
อันบิดก็บ่ได้อีกบ่
งาม
เออ
ผู้เล็กงาม
ตัวพี่บ่ไม่บ่
เบิ่ง
พอเลือกเอาจังได้ปัวเฒ่าไม่หาเลือกเอาตัวมันบิด
<laughs> สร้างว่าวแท้นะ
นี่ว่าโง่
เออ
แต่ยาขับบ่ได้เลยเนาะ
อืม
นี่งามอยู่
งามบ่
เป็นน้ำสายผ้านี่แหละหยอกเลย
เอากระเนียงมาเออเดี๋ยวนะ เข้ากับใจดีก็พอแล้วเนาะเอ้ยเนาะ เข้ากับใจดีนะจ้า
ใจดีบ่พอได้ต้องดุนำ <laughs> ดุหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงิน
เพื่อน
<laughs> เออ ใจดี
เฒ่าบ่เฮ็ดหยังก็ให้อีกแล้ว
ฮะ
เฒ่าบ่เฮ็ดหยังก็ให้อีกแล้ว
เออ จอยบทนอน นอนอยู่ซื่อพอแห้งอีกเนาะ
นี่งามอยู่นี่
เออ
เอองามอยู่เอ้ยนั่นก็ได้
อืม
เออแล้วคน
นี่ถามใส่ผ้านี่งามบ่ใส่ผ้า เป่าให้ค่อยนี่ เป่าให้นี่ ช่องมือเลี้ยนเลยจะเห็นเนาะ
จะมีตะปูน้ำเลย
สาม
ส่วนแต่คอยเจ็บเดี๋ยวนี้แผลเก่ายังไม่หาย <laughs> แผลใหม่มาอีกแล้ว
แต่เก่าบ่ทันหายเลย
เออ แผลเก่ายังบ่หายแผลใหม่มาอีกแล้วมือนี่
เอา
งามเลย
แม่เก่ามาข้ามตกเลยนะ
งามบ่
บ่
แผลเก่าว่านนี่ฮะเด้
แต่มาข้ามตกเสียบใส่
อืม
เอาดิครับ
อ่า
ต้มมันรีบมาคามมานี่
<laughs>
มันหลายวัดปะ
นะ
มือได้บนี้เอามาใหายพัดแช่
เห็นบ่
เลย
จะกินจะข้ามกินนี่
คนละกกบ่
ก๊กเดียวกัน
คนละกกบ่ อืม
ถูกไหม
เป็นยังไงเนาะ
เออวันนี้วันนี้เราเอาหมากน้อยมือนะ
เริ่มเป็นโค้ง
เออบอกคิดนิดนึง
อืม
แต่ว่าเป็นห่อหรือแป๊บเดียว แซ่บบ่วันนี้กินของข้าว
แอบอยู่ ต้มบ่
เอาบ่ใหม่ ไม่ห้องมัน
อยากมืดๆนะพี่น้องเนาะ ปึ๊บ
อ่า
อืม เอ๊ะใกล้สิได้อยู่ได้แต่เข่าแล้วบัดนี้ เป็นรูปเป็นหางขึ้นมา คือว่าแปดสิบแล้วไปจักนี่เนาะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
มันเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ทาสีนะบ่เนี่ย
บ่แล้วพอแล้ว
โอ้มีแต่
โบกนี่ก็พอแห้งแล้ว
<laughs>
ใช่เลยตรงแห้ง
จะทาสีพร้อม
เออ เออก็ สั่งใช้ไม่อยู่หันรถหนึ่งฮะ
เออ
โอเค
เอาจะไปสั่งตัวไหน
เบิดหลายเติบ อันห้องน้ำนี่ก็ได้
บ่เลยจะไปสั่งตัวไหนใส่
โอ้โทรอะไรเฮ้ยบ่เบอร์ก็มี
อืม
ก็ว่าห้องเดียวยันได้เข้าได้ป่านนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
เออ
หาไม่ก็บ่ฟังแล้ว
<laughs>
ยัน ลองหลายเทื่อลาป่านนี่
มัน เอาก่อมันก็ไวแด้
อืม
โดย ฮะเป็นยัง ใกล้ละจอจันเข้ามาละ
อีกพอเกินมืออื่นเนาะ เกินมืออื่นคือสิฮือคือสิได้เข้า เด้อ
มือฮื้อนะซ้ำเช่านะมือฮื้อนะ
<laughs> ตื่นมาแล้วย่องเลยบ่
แม่น
<laughs>
ยอง ล่างหน้าไก่จะเช่าแล้วเอ้ย
เออ อืม ใช่ฮูนี่คือปิดเลยบ่นี่
ว่าทำไมตัวฝั่งมันดื้อขึ้นดื้อ
เฮ็ดโฮมห่างไว้พี่น้องเนาะ อ่าแต่
ตัวได้งามเลยดึงเอารถนี่มาเฮ้ยเดี๋ยวไปครับ ไว้ปลูกไว้ปลูกครับ ตัวได้งามดึงเอารถ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โดยโดยเอาเลยเอาเลยสบาย อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า มื้อนี้ก็ได้ได้เติบอย่างเนาะสาบก็ได้สาบพอดีแล้วสามพาภายในข้างนอกเนาะ อ่าแล้วก็ขึ้นโค้งไว้มืออื่นก็คือสิได้มงพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อเนาะก็ค่อยคำลงแรงและน้องมาใส่ก็สิได้ขอเดินทาง กลับก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะก็ค่ำแล้วพี่น้องครับรถกลางค่ำกลางคืนก็ลำบากพี่น้องเนาะ ว่าขี่รถจักรมันก็ยากแน่พี่น้องเอ้ย หามีแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยากช่วยเหลือก็ติดต่อหาน้องพัดไซได้เนาะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเวลาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี